เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดนไทย ประเพณีที่โบราณชื่อกล่าวขานตำนานเก่าสืบเสาะเจาะเรื่องราวนำมาเล่าให้ข่าวสารวัฒนธรรมของไทยสืบสานไว้ให้ยาวนานมรดกคือวิญญาณลมหายใจไทยทั้งพ้องไม่เป็นสองรองชาติใด
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาสบายๆอย่างนี้ ผมขอเชิญชมสารคดีรอบแดนสยาม สารคดีเพื่อการรับรู้เรื่องราวดีๆรอบแคว้นแดนสยามของเราครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมศิลปะโบราณแห่งอีสานใต้ ที่หมู่บ้านกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งศิลปะโบราณนี้ปัจจุบันหาชมได้ยากมากครับ รายการรอบแดนสยามจึงเดินทางมาเพื่อขอบันทึก และเพื่อร่วมอนุรักษ์ ศิลปะนี้ให้คงไว้ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบสานให้คงอยู่ คู่แผ่นดินไทยของเราสืบไปครับ และสารคดีของเราในวันนี้ขอนำเสนอตอน ลิเกเขมร
สวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหา รอบแคว้นดินแดนไทย เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดนไทย ตำราค่าแผ่นดินคือทรัพย์สินอันงดงามอยู่ทั่วทุกเขตขามแดนสยามนามระบือบันทึกบรรพชนร่วมสืบค้นให้โลกลือภูมิใจว่าเราคือก่อนเก่าชื่อแดนสยามนามนี้คือเมืองไทย